สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะวันนี้ผมมาเจอเนี่ยเป็นร้านกะเพรานะกะเพราเจ้านางนะเป็นกะเพราพริกแห้งโบราณนะนี่ร้านนี้ขายดีมากนะทุกคน อันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะ กะเพราหมูสับหน่อไม้นะ
ก็รสจัดรสกลาง
เขาจะทำแบบกลางๆนะจะใช้เป็นพริกแห้งเนาะ
ใช่ มีหมูรสจัดหมูรสกลางหมูหน่อไม้ รสจัดก็คือจะเผ็ดเลยรสกลางไม่เผ็ดมากแล้วก็หมู
อ๋ออันนี้จะเป็นมีรสเผ็ดกับรสกลางเนาะ
ใช่ใช่
นี่จะมีรสเผ็ดกับรสกลางนะ
รสจัดก็คือเผ็ดเลย เหลือกะเพราไก่ก็ กะเพราเนื้อ
เขาจะมีทั้งหมด กี่อย่างนะ
แล้วก็ขัวไก่
1 2 3 จะมีทั้งหมด6อย่างเนาะ
ใช่
เนี่ยร้านกะเพราเจ้านางนะนี่ อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะ ร้านนี้เขาจะไม่ใส่น้ำมันนะใช่ปะ
ใช่ครับไม่ใส่น้ำมัน
จะไม่ใส่น้ำมันจะเป็นกะเพราโบราณพริกแห้งนะ นี่กะเพราพริกแห้งโบราณ ตลาดเซฟวันนะ
ไปดูก่อนได้นะคะ25 บาทเลยค่ะ
ร้านนี้เขาจะไม่ใส่น้ำมันนะ อันนี้ซอสก็จะปรุงมาจากที่บ้านแล้วนะ นี่ปรุงมาจากที่บ้านแล้วจะเป็นสูตรของทางร้านนะ อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะกะเพราเจ้านาง เนี่ยสีสันน่ากินมาก จะมีทั้งหมดกี่อย่างนะฮะ5อย่างปะ6อย่างเนาะ มีกะเพราอะไรบ้างครับจะมี
มีเนื้อมีหมูรสจัด
เนื้อมีหมูเนาะรสจัด
มีหมูรสจัดมีหมูรสกลางมีหมูหน่อไม้ดองแล้วก็ไก่แล้วก็ถั่วไก่ครับ
สามารถกินได้ทุกวัยนะก็คือเด็กก็กินได้นะ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นเผ็ดผู้ใหญ่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะ เราจะทำในรสแบบกลางๆ
ไม่เอาไก่ใช่ไหมคะ
เผ็ดได้ไหมครับ
เออ
69 บาทนะครับ
35และ25เป็น60
เป็นหนึ่งร้านที่ขายดีนะฮะเป็นกะเพราเจ้านางนะ นี่คือเริ่มต้นที่25 บาทนะ ถ้าพิเศษเท่าไหร่นะ30เนาะ
มี30กับ40
อ๋อมี30กับ40
ค่ะ
อ๋อเขาจะมี30กับ40 บาทนะ นี่เริ่มต้นที่30 บาท
40คือจุกเลยอะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเนื้อนะ
ครับผม ถ้าเป็นเนื้อต้องรวนก่อนถ้าเป็นหมูพัดเลย
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลามันรวน
มายามไหน5 โมงจะเครื่องยังไม่ออกมา
นะเป็นหนึ่งร้านที่ขายดีนะฮะกะเพราเจ้านางนะ เห็นว่าหยุดไปใช่ไหมช่วงหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ หยุดไป8 เดือนนะครับ
โอ้โห8 เดือนเนี่ยเพิ่งกลับมาขายเนาะ
ครับ
กลับมาขายได้กี่เดือนแล้วครับ
กลับมาขายได้20 วัน
อ๋อนี่นะกลับมาขายได้20 วันนะ ก็เจ้านางเขาหยุดไปประมาณ8 เดือนนะทุกคน ตอนนี้กลับมาขายเป็นเหมือนเดิมนะอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น
นะครับเปิดไฟแรงมันจะเป็นเลย
อ๋อครับผม เพราะว่าเราหนึ่งเราไม่ใช้น้ำมันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงของทางร้านนะเขาจะ สูตรของเขานะ นะ
ตอนนี้ไข่ราคากำลังขึ้น
อ๋อใช่ตอนนี้ใช่เดี๋ยวนี้ไข่มันราคามันขึ้น
แต่ไฟใหญ่มาก
ครับ
จะเผ็ดกว่าตัวนี้ค่ะอา
ไม่เผ็ดเนาะ
เผ็ดกว่าตัวนี้นิดนึงค่ะ
เอานี้ดีกว่าไม่เผ็ดดีกว่าไม่เผ็ดแล้วก็ดอกไม้
หน่อไม้ดองด้วยนะคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดต่อครับ
หน่อไม้ดองกี่ห่อคะอา
โอเค อันนี้ห่อหนึ่งอันนี้ห่อหนึ่ง
ของตัวเอง25 บาทนะคะ ตัวเองช้อนอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวหยิบไปเลย ธรรมดาสอง
นะครับ
ของอาเป็นหมูรสกลางหนึ่งเนาะอาเนาะแล้วก็ไก่
เป็นนี่ดอกไม้ดองครับ
หน่อไม้ดองกับหมูใช่ไหมคะ
นี่เขาจะสามารถเพิ่มข้าวได้นะถ้าสำหรับแบบคนชอบกินข้าวเยอะนะ สามารถเพิ่มได้ฟรีนะไม่คิดค่าบริการนะ
ใช่ค่ะ เงินทอนนะพี่ สักครู่นะคะ ตัวเองเพิ่มข้าวเปล่าเนาะ ข้าวหมูรสกลาง
รับไหนดีครับ ธรรมดาหรือ ตอนนี้ทำ ธรรมดา
50บาทขอบคุณมากนะคะ
ผมเอาผสมได้ไหม
ได้ค่ะ2อย่าง30พี่
ผสมเพิ่มข้าว
ได้ค่ะ ไปซื้อของแล้วกลับได้ค่ะ สู้นะคะพี่ ตักได้ค่ะ ของพี่เอาผสมกับอะไรคะ หมูหน่อไม้กับหมูรสกลางเนาะ
อันนี้เขาจะสั่งกลับบ้านนะเป็นกับข้าวนะ
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
รสจัดเลยพี่
เอารสกลางเหรอ
เผ็ดเลยรสจัดเลย
อันนี้จะเป็นรสจัด กลางนะเด็กกินได้นะ
เลื่อนเป็น16อ่ะขอบคุณมากค่ะ7เป็น16 7เป็น16มันก็ออกแล้ว เสา ข้าวนะเนาะ
ครับ
รสจัดกับ
นี่ครับ
รสกลางกับหมูหน่อไม้ เอาไข่ไหมคะ
ไม่เอาครับ
รสกลางกับหมูหน่อไม้2อย่าง30บาท
สองอย่าง30เนาะ
ใช่ค่ะ2อย่าง30บาท จุกๆเลย
ให้เยอะมาก
เพิ่มข่าวฟรี
ให้เยอะมากนะทุกคน
ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะ หยิบได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ30บาท ของคุณพี่ทานอะไรคะ หมูรสกลางกับหมูหน่อไม้ผสมหรืออย่างละห่อคะ อะไรนะคะผสมกันหรือว่าอย่างละห่อคะ
อย่างละห่อไม่ใช่ผสมกันอย่างละผสมกันสองห่อ
หน่อไม้ผสมกับรสกลาง หน่อไม้ผสมกับหมูรสกลางนะคะ2ห่อนะพี่ สักครู่นะคะ
ให้เยอะมากนะครับ
ที่เป็น60 บาท มากค่ะที่ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะหยิบไปเลยได้เลย เอานี้พิเศษไข่ดาวใส่กล่องใส่กล่องเพิ่มข้าวเหมือนเดิมเพิ่มข้าวไหม เพิ่มข้าวนิดนึงโอเค
เพิ่มข้าวกะละมังหนึ่ง
กะละมังนึงเลยใช่ไหม เอาอีกไหมเอาข้าวอีกไหม อันนี้ใช่ไหมคะ
ผักได้ทุกอย่างไหมครับ ผักได้ทุกอย่าง เผ็ดได้นะพี่น้อง49 บาทนะครับ
ไปช้อนด้านหน้าเด้อ ใส่ถุงไหม ไม่ใส่นะถือได้นะไข่ดาวด้วยพี่ ถูกไหมราคา40 บาท
โอ้คุ้มมากนะนี่พี่กินคนเดียวใช่ไหมนะ
กิน
โอ้โหอ๋อสองคนนะกินได้สองคนเลยนะ คุ้มคุ้มผิดมา
เอาหน่อไม้
นี่เป็นกะเพราเนื้อเผ็ดนะเนี่ย อันนี้แบบเผ็ดนะกะเพราเนื้อ
น่าจะเป็นชุดหน่อไม้กลางๆส่งกัน ใส่กี่ หนู แล้ว จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม เออไม่ให้ยายเลยตังทอนละ นี่เอามา หนูยืมไป100 อันนี้ฟังไว้ ยืมไป100แล้วก็ซื้อผ้าทีให้ยายแล้วก็ซื้อยาย
นี่ปกติเนี่ยขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีเล็กกี่ปีปีที่3ไหม
ปีที่3เนาะ3 ปีแล้วเนาะ เนี่ยขายมา3 ปีแล้วนะ คือขายที่ตลาดเซฟวันเนาะ
ครับผม ที่ตลาดเซฟวัน
เมื่อก่อนมี2 สาขาแต่ว่าตอนนี้เหลือ1 สาขาเนาะ
เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมา เดี๋ยวมันจะกลับมาบูมอีกนะฮะ
ของพี่35บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะหยิบได้เลยเด้อ
อะไรดีจ้าข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ ข้าวกะเพราไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นกะเพราเนื้อแล้วก็กะเพราหมูสับนะแล้วก็เป็นผัดหน่อไม้หมูนะ
กะเพรา 25บาทเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็น คั่วไก่นะ นี่กำลังผัดอยู่นะฮะตอนนี้ คั่วไก่
ข้าวกะเพราไหมคะพี่แวะดูก่อนได้นะคะ ทานอะไรดีคะสั่งได้นะคะ
น่ากินนะ อันนี้เผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดนะ นี่อันนี้เผ็ดรู้กลิ่นก็รู้แล้วว่าเผ็ดนะ โอ้ นี่หมูวันหนึ่งนี่ใช้กี่โลครับเนี่ยหมู
20ครับ
20 กว่าโลนะ20 โลนะต่อวันขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ ขายหมดทุกวัน น่ากินมาก
ข้าวกะเพรา25บาทเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ แวะดูก่อนได้นะคะพี่25บาทเลยค่ะ
ไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า
กะเพราไหมคะพี่25บาทเลยค่ะ
อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่
อันนี้ ขั่วไก่
หอมมากด้วย
ขั่วไก่โคราช
ไก่สองไก่หอมเจียวเลยไหมคะ
แค่นะ
โอเค อันนี้ขั่วไก่
คั่วไก่นะฮะโอ้โหดูสีสันน่ากินมากแต่ละอย่าง
อะไรดีจ้าข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จ้าเลือกเลยจ้า
แล้วก็ข้าวไก่ค่ะ
ไก่ต้มไก่ทอด
เอาหมูผสมเนื้อได้ไหม
อะไรดีจ้า
เอาหมูผสมเนื้อ
ข้าวผสมเนื้อ ว่า เนื้อปกติเนื้อปกติ
ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จ้า
อันนี้ห่อหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสองห่อ
ไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่
ตัวเองเอารสกลางหรือรสจัด
เอารสน้อยครับ
ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จ้าเลือกเลยจ้าอะไรดีจ้าแวะก่อนจ้า
นี่นะคะขอบคุณมากครับตัวเองช้อนอยู่ด้านหน้านะหยิบได้เลยนะ
ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จ้าเลือกเลยจ้า อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ้าเลือกเลยจ้า
เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะทุกคน
หน้ามาหน้ามา
อันนี้หน้าม้าใช่ไหมโอเคครับผม
อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ้าเลือกเลยจ้า
ข้าวกะเพราไหมคะไปดูก่อนได้นะคะ25 บาทเลยจ้า ได้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
ถ้าใครได้ชมคลิปของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand นะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับพี่